สวัสดีครับทุกคน เป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วที่สุนัขได้ช่วยเหลือมนุษย์ในฟาร์ม มีสุนัขหลายสายพันธุ์ครับ ที่ปรับตัวได้ดีในการอาศัยอยู่ในชนบท แต่สุนัขบางตัวได้รับการอบรมมาโดยเฉพาะ เพื่อให้เจริญเติบโตในฟาร์มได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการต้อนปศุสัตว์ การปกป้องฟาร์มและผู้อยู่อาศัย การจำกัดสัตว์ที่มารบกวน หรือว่าช่วยงานอื่นก็สามารถทำได้ วันนี้เราเลยจะพาพบกับ ห้า สุนัขที่คนนั้นนิยมเลี้ยงในฟาร์มกันครับ และจะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง แอเรเดล เทอร์เรีย พวกมันเป็นสุนัขเทอร์เรียที่ใหญ่ที่สุด มีขนสีดำสลับกับสีน้ำตาล แข็งเหมือนลวดและก็หนาแน่น ป้องกันความเปียกชื้นได้ดี จึงทำให้ได้รับความนิยมในการเลี้ยงพอสมควรครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอังกฤษ ช่วงศตวรรษที่ สิบแปด โดยเป็นการสืบเชื้อสายจากสุนัขเทอร์เรียโบราณครับ ซึ่งพวกมันนั้นถูกนำมาใช้งานในการล่าตัวแบดเจอร์และก็นาก ซึ่งก็สามารถทำงานได้เป็นอย่างดี จนได้รับความนิยมเลี้ยงกันอย่างมากในช่วงเวลาหนึ่งเลยครับ สอง Australian Shepherd Australian Shepherd หรือว่า Aussie เป็นสุนัขขนาดกลาง ขนลายหินอ่อน เป็นสุนัขต้อนแกะที่มีความว่องไว พร้อมที่จะปกป้องครอบครัวเสมอครับ สามารถเลี้ยงไว้แข่งกีฬา หรือแข่งประกวดความสามารถต่างๆได้ เป็นได้ทั้งสุนัขนำทาง สุนัขตำรวจ และก็สุนัขกู้ภัย อีกทั้งยังเป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้เพื่อใช้งาน และก็เป็นเพื่อนที่แสนดี เป็นสุนัขที่ฝึกง่ายครับ และมีความสามารถหลายด้าน โดยเฉพาะการต้อนสัตว์ เป็นสุนัขที่ไม่ชอบอยู่เฉย มีพลังงานที่เยอะมากครับ สาม เกรท ไพรีนีส เป็นสุนัขที่มีถิ่นกำเนิดจากประเทศฝรั่งเศส ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ในการแบกของขึ้นภูเขาที่มีทางเดินยากลำบาก นอกจากนี้ยังคอยทำหน้าที่เป็นสุนัขกู้ภัย ในเวลาที่เกิดภัยพิบัติเช่นเดียวกับเซนต์เบอร์นาร์ดครับ ทุกวันนี้ผู้คนนิยมใช้สุนัขพันธุ์นี้ไว้เฝ้าสัตว์เลี้ยงประเภทแกะหรือแพะ แต่ไพเรนีสก็เหมาะที่จะเลี้ยงตามบ้านเช่นกันครับ เพราะมีนิสัยที่รักสงบ มีมารยาท และเป็นที่รู้จักกันในด้านการอุทิศตนให้กับครอบครัว รวมทั้งยังมีพฤติกรรมที่ดีต่อเด็กอีกด้วย สี่ Australian Cattle Dog Australian Cattle Dog เป็นสายพันธุ์ที่เพาะขึ้นมาเพื่อใช้งานครับ เป็นสุนัขที่ตื่นตัว ฉลาด เฝ้าระวังและก็กล้าหาญ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่สูงมากครับ จึงสามารถเชื่อใจและก็ไว้วางใจได้ มีความจงรักภักดีต่อเจ้าของ และไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนแปลกหน้าครับ จึงทำให้หากเลี้ยงไว้เพื่อการเฝ้าระวัง เขาอาจจะดุ แม้ว่าจะไม่เห่าก็ตามครับ พันธุ์นี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้งานในไร่และก็ฟาร์มโดยเฉพาะครับ เป็นสุนัขที่ทนอากาศร้อนได้ดี โดยเฉพาะอากาศร้อนในประเทศไทย ทำให้เหมาะสำหรับในการเฝ้าฟาร์มและก็ต้อนฝูงโคครับ ห้า border collie เมื่อก่อนมันถูกเรียกว่า Scotch Sheepdog หรือว่าสุนัขเลี้ยงแกะหรือต้อนฝูงแกะครับ โดยเฉพาะบริเวณชายแดนระหว่างประเทศอังกฤษและก็สกอตแลนด์ครับ จนเป็นที่มาของคำว่า border collie เป็นสุนัขเลี้ยงแกะที่มีความสามารถมากครับ แถมเป็นสุนัขที่ฉลาดที่สุดในโลกอีก ในขณะเดียวกัน หากมันถูกนำมาเลี้ยงเป็นสุนัขบ้าน ก็สามารถฝึกเพื่อให้แข่งขันกีฬาเกี่ยวกับสุนัขได้ทุกชนิด ทั้งแข่งขันความสามารถพิเศษ การเชื่อฟังคำสั่ง การเล่นจานล่อน หรือแม้แต่เต้นรำก็สามารถทำได้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ ห้า สุนัขที่คนนั้นนิยมเลี้ยงเพื่อใช้งานในฟาร์ม เพื่อนๆมีสายพันธุ์ไหนเป็นสุนัขที่ใช้งานในฟาร์มบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกคนอื่นได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ